ตามล่าหาต้นไผ่ มนต์เมืองเหนือตอนที่ 2 จากความเดิมตอนที่แล้ว คุณพ่อบ้านไปหาต้นไผ่ที่อำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน เข้าไปที่สวนลำไยได้ต้นไผ่ลวกมา1ชนิด และกำลังเดินทางไปหาต้นไผ่อีก2ชนิด จะไปหาที่ไหนนั้น และจะเป็นชนิดไหนนั้น ตามมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ไม้อะไรนะ ไม้เหี้ย ไม้ไผ่เหรอคะ ไม้ไผ่เหี้ยเอา บางๆครับ
ทำฝาทำนี่
อ๋อเอาไว้
เป็นฝา
สาน เพราะว่าเนื้อมันบาง
อุ๊ย ไม้ไผ่อะไรชื่อไม้ไผ่เหี้ย เพิ่งเคยได้ยินค่ะ คุณพ่อบ้านบอกว่า ไม้ไผ่เหี้ยชนิดนี้
เนี่ยเหรอคะไม้ไผ่
เขาไว้ทำจักสานค่ะ
สวยเนาะลำ
ด้วยความที่มันอ่อนและบาง สามารถที่จะดัดได้
เอาไว้สานขัด
เมื่อก่อนเอามาทำเป็นหางบั้งไฟนะคะ
โอ้โห คมบาง สวยมากเลยอะค่ะสีไม้ไผ่ จะรอดไหมเนี่ยคุณเนี่ย
โอ้โห
อ๋อเปลือกเนี้ย
ขุดมารากไม่ติดมาเลย จะรอดไหมเนี่ย อ่ะ ยังไงก็ขุดมาแล้ว ลองดูค่ะ เดินต่อไปหาต้นต่อไปกันค่ะ
เหมือนหัวเมื่อกี้เลย
นี่สิ ต้องแบบนี้
ได้อยู่
มีรากติดมาหน่อย ค่อยรอด ไป หาต้นไผ่อีกชนิดหนึ่งกันค่ะ
ตามล่าหาไผ่ ไผ่บงหวาย
ไผ่ชนิดที่3ที่อยากได้ค่ะ ไผ่บง หู ลำต้นใหญ่มากเลยค่ะ คุณพ่อบ้านบอกว่า พันธุ์นี้แหละ แกงอร่อย ลำใหญ่ๆแบบนี้ ข้าวหลามต้องมาแล้วค่ะ จัดไปอย่าได้ขาด อึ๊บ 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 รากแน่นมาก ต้องใช้กำลังภายในกันหน่อยค่ะ
ราก แน่นใหญ่ด้วย
เอ้าสู้เขาคุณพ่อบ้าน
ก็ต้องใช้กำลังภายในกันหน่อย
สู้ไผ่ไผ่สู้กลับ เอ้า อึ๊บ อึ๊บ อีกหน่อยจะหลุดแล้วค่ะ ชับ อึ๊บ ได้แล้วเฮ้ยกว่าจะได้ วันนี้ได้ไผ่รวก ไผ่เหี้ย และไผ่บงค่ะ ตามที่คุณพ่อบ้านต้องการเลย เดี๋ยวเราจะเอากลับไปที่ปทุมธานีค่ะ ก่อนเดินทางกลับบ้านนำไผ่มาแช่น้ำไว้ค่ะ การขนย้ายไผ่ต้องรักษาความชื้นนะคะ ไม่ให้ไผ่แห้ง เราจะใช้กระสอบป่านที่ชุ่มน้ำค่ะ ห่อไว้แล้วนำขึ้นรถเดินทางกลับปทุมธานีค่ะ
ดูเลมอน ดูมะนาวเธอ มะนาว
เนี่ยอยากได้พันธุ์เนี้ย
ก็เอาเม็ดไปปลูก
เพราะมันติด ทั้งปีอะมันไม่ได้
อยากได้ค่ะอยากได้ คุณพ่อบ้านอยากได้มะนาวต้นนี้ไปปลูกที่สวนค่ะ
คือมีลูกอย่างเงี้ยทั้งปี
มะนาวต้นนี้ออกลูกทั้งปี เมล็ดเล็กแถมน้ำเยอะด้วยค่ะ ถ้าอยากได้มะนาวตรงตามสายพันธุ์ให้ใช้วิธีการตอนกิ่งนะคะ แหมยิ่งดูยิ่งสวยค่ะ อยากได้ไว้ปีหน้าจะมาเอานะจ๊ะ เช้าวันต่อมา เรากำลังเดินทางกลับปทุมธานีนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ้านสวน กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เรามาถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็ ชำกิ่งไผ่ ไว้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าจะรุ่งหรือรอดค่ะ ต้องรอดอยู่แล้ว